สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับ ยีนลีวาย 501 จากกางเกงชนชั้นแรงงานสู่ตำนานกางเกงยีนนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าที่ป้ายนี้นะฮะ ทำไมมีรูปม้าสองตัวลากกางเกงอยู่นะฮะจะเห็นกางเกงยีนอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับกางเกงยีนอยู่ตรงกลางนี้นะฮะ จะมีม้าลากอยู่สองข้างนี้นะฮะ ตรงนี้ก็คือแทนความหมายว่า ยีนลีวาย 501 นี้มีความทนทานเป็นอย่างมาก ม้าลากไม่ขาดนะฮะม้าลากไม่ขาดลากสองข้างนี้ไม่ขาดนะฮะแล้วก็ ในการทำโฆษณาของลีวายในช่วงนั้นนะฮะก็จะมีใช้กางเกงยีนลีวายชนิดนี้นะฮะ เอาขาเนี่ยนะฮะใช้ขาเนี่ยมัดต่อกันนะฮะแล้วก็ไปใช้ลากรถนะฮะรถคันหนึ่งเสียแล้วใช้ รถอีกคันหนึ่งลากนะฮะแทนโซ่ได้เลยนะกางเกงไม่ขาดนะครับนี่คือที่มาของลีวาย 501 ม้าดึงไม่ขาดที่ผมพูดอยู่นะฮะ กางเกงยีนลีวาย 501 นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นกางเกงที่แก้ทรงเอวมานะครับตัวนี้นะฮะ ป้าย W28L34 นะครับ ป้าย W28L34 วัดจริง L 22 นะครับวัดจริง L 22 ยาวทั้งตัว 41.5 ปลายขา 7 เป็นงาน USA นะฮะเป็นงาน USA ตรงไซส์ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 096 1519 525 อาจจะมีหลายๆท่านสงสัยว่า กางเกงยีนลีวาย 501 ตั้งแต่สมัยปี 4050 มาแล้วเนี่ย ทำไมยังสภาพยังดีอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ ก็คือว่าอย่างนี้นะครับเมื่อโลกเราเกิดสงครามโลกครั้งที่2ประมาณปี 1939 ถึง 1945 นี้นะครับก็คือว่าทางลีวายเองได้ส่งกางเกงยีนลีวายให้กับทางทหารอเมริกานะครับ ใช้สวมใส่ในเวลาพักรบนะฮะ คือออกรบอะไรแต่เวลาพักรบเนี่ยก็จะสวมใส่กางเกงยีนลีวายเนี่ยนะครับใช้พักผ่อนใช้เป็นเอกลักษณ์ของทางทหารอเมริกาเลยนะฮะในช่วงนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางตัวก็ใส่น้อยบางตัวก็ไม่ได้ใส่เลยนะฮะ สภาพกางเกงก็เลยมีความเสมือนว่ายังดีอยู่เกือบจะทุกตัวและช่วงนั้นก็ทางอเมริกาก็เป็น ที่นิยมทางลีวายเป็นอย่างมากนะฮะเป็นแฟชั่นเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นเหล่าดาราหลายๆค่ายตลอดจนคนธรรมดาทั่วไปนะฮะก็ได้สวมใส่ลีวายกันและก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทางกางเกงยีนลีวายเองจะเหลือสภาพดีๆมาจนถึงทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะฮะแต่กางเกงยีนลีวายนะครับ ผ้ายีนชนิดนี้ไม่ได้กำเนิดที่อเมริกาเลยนะฮะผ้ายีนชนิดนี้นะครับก็คือว่า ต้นกำเนิดจริงๆอยู่ที่ประเทศอิตาลีนะฮะเมืองเจนัวนะฮะเมืองเจนัวประเทศอิตาลีเมื่อประมาณ ศตวรรษที่ 14นะฮะเริ่มทอผ้าชนิดนี้ขึ้นมานะฮะชื่อผ้าเจนัวนะฮะชื่อผ้าที่เมืองเจนัวเป็นชื่อเมืองที่ทอเลยนะฮะ ใช้ตัดเย็บเพื่อสวมใส่ในชนชั้นแรงงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะสวมใส่ผ้าชนิดนี้เพราะว่ามีความคงทนนะฮะ และต่อมาประมาณปีศตวรรษที่ 16-17 นะครับก็เริ่มมีชื่อเสียงนะฮะจนดังแพร่กระจายเข้าสู่แหล่งโรงงานอุตสาหกรรมต้องตัดเป็นชุดเครื่องฟอร์มใส่ในการทำงานโรงงานทั่วไปนะฮะ แล้วต่อมาอีกไม่นานก็ได้มีชื่อเสียงโด่งดังข้ามประเทศมาจนถึงฝรั่งเศสนะครับ ประเทศเมืองนีมประเทศฝรั่งเศสนะครับ ได้มาตัดเย็บผ้าชนิดนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งมีความทนทานไม่แตกต่างกันจากผ้าเมืองเจนัวนะฮะ แต่เขาจะมีความเหนียวกว่า แล้วก็หลังจากนั้นมันก็นำไปย้อมสีนะครับ จากต้นไม้สีครามนะครับ ไปย้อมสีฟ้าครามมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะ เป็นต้นไม้สีครามนะที่นำมาย้อมนะฮะ หลังจากนั้นก็เลยแต่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ ก็เขาก็อ่านภาษาบ้านเขาคำว่าเจโนเนี่ยอ่านออกเสียงเป็นจีนนะฮะอ่านออกเสียงเป็นจีนครับผม ก็เลยเป็นที่มาของคำว่ายีนมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะ อันนี้คือที่มาคร่าวๆของกางเกงยีนและผ้ายีนนะฮะกางเกงตัวนี้นะฮะป้าย W 20 28 L 30นะครับ W 28 L 30นะฮะเป็นงาน USA นะฮะเป็นกางเกงที่แก้ทรงมานะฮะถ้าตรงไซส์ท่านใดแต่ก็ยังดูดีนะทุกท่านนะก็คืออย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูลายเย็บที่แก้ทรงมานะฮะเนี่ยนะฮะลายเย็บที่แก้ทรงมา ก็โอเคนะครับ และเป็นงานแซกดำนะฮะตัวนี้นะ เป็นงานแซกดำเนี่ยดูจากป้าย care แล้วดูจาก care tag แล้วเนี่ยปี 86นะฮะตัวนี้นะเป็นงานแซกดำแซกจมดำนะทุกท่านนะเหมาะกับทุกท่านที่อยากเก็บสะสมนะฮะหรือว่าตรงไซส์ท่านใดสุภาพสตรีสุภาพบุรุษท่านใดนะฮะก็สามารถพูดคุยราคากันได้นะฮะ096 1519 525 ออกไม่แพงนะฮะตัวนี้ออกไม่แพงนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อคุยพูดคุยกันหลังไมค์ได้นะครับ เป็นงานแซกจมดำนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูแซกดำนะ ตรงนี้นะฮะเนี่ยนะฮะเห็นไหมเป็นงานแซกดำนะฮะงานแซกดำเป็นกางเกงยุคค่อนข้างจะเก่านะฮะถ้างานแซกดำนะฮะนะเดี๋ยวผมหาป้าย care tag ให้ดูนะฮะเดี๋ยวให้ดูป้าย care tag นะทุกท่านนะมีไหมเอ่ยป้าย care tag ด้านเป็น care tag รุ่นเก่านะฮะก็จะเป็นป้ายคล้ายๆกระดาษอย่างนี้นะฮะแต่จริงๆไม่ใช่กระดาษนะฮะด้านนี้ก็จะบอกวิธีเก็บดูแลรักษานะฮะแล้วก็บอกว่าผ้าหดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะก็อยู่ด้านนี้ส่วนด้านนี้นะฮะส่วนด้านนี้ก็จะบอกเลขรหัสสถานที่ผลิตวันเดือนปีที่ผลิตนะครับ เลขรหัสสถานที่ผลิต19นะฮะคือเลขรหัสโรงงานนะฮะเลขรหัสโรงงานหรือสถานที่ผลิตนะฮะ19ซึ่งจะต้องตรงกับเลขกระดุมนะครับเม็ดแรกนะฮะตรงนี้นะ19นะเป็นเลขกระดุม2หลักนะฮะ22นี้22นี้เป็นวันที่นะฮะเป็นวันที่22ส่วน3อะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะผมไว้ดูมาก่อนน่าจะเป็น386นะฮะตัวนี้เป็น386นะฮะ386นี้86เป็นปี3เป็นเดือนนะฮะก็คือวันเลขสถานที่ผลิต19ซึ่งจะต้องตรงกับเลขกระดุมเม็ดแรก วันที่ 22 เดือน 3 ปี 86 นะฮะ กางเกงปี 86 ใช่ไหมอย่างที่ผมกล่าวมานะครับว่ากางเกงปี 86 ตอนนี้ปี 23 ใช่ไหมครับ 2023 เนาะก็จะผ่านมาประมาณกี่ปีแล้วครับ ทำไมมีสภาพยังดูเหมือนใหม่อยู่นะฮะ ก็อย่างที่ผม คุยไปก่อนหน้าช่วงต้นนะครับก็คือว่ากางเกงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกางเกงเก่าเก็บนะครับ มาถึงทุกวันนี้นะฮะ กางเกงยีนลีวายจะส่วนใหญ่จะเป็นกางเกงเก่าเก็บเพราะว่าเป็นกางเกงที่ ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงมากนะฮะจากอเมริกานะฮะและจากทั่วโลกตอนนี้นะฮะเป็นอันดับต้นๆนะฮะกางเกงยีนลีวายนะฮะ ปี 86 ใช่ไหมครับ86 ตอนนี้ 23 ก็ประมาณ 37 ปี 38 ปีถูกไหมครับทุกท่าน กางเกงประมาณ 37 38 ปีนะฮะก็ยังสภาพก็ยังโอเคนะสภาพดีนะฮะตรงไซส์ท่านใดนะครับ ติดต่อพูดคุยกันได้นะครับริมโพงนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูปลายงานปลายขานะ งานปลายขานะครับ นี่นะตรงนี้เป็นงานปลายขานั้น ในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นนะครับ ทุกท่านเป็นงานปลายขานะครับนี่นะฮะ ให้ดูงานปลายขานะ สภาพสวยครับ สภาพสวย ตรงไซส์ท่านใดนะครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติม 096151952 5 ได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยตอบบริการตลอดเวลาทำการนะครับ จะส่งของทุกวันยกเว้นวันหยุด ราชการนะฮะ นี่เป็นงาน USA นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูป้ายประกันอีกทีนึงนะฮะ ป้ายประกันป้ายแคร์อยู่ครบทุกอย่างนะฮะ เห็นไหมเป็นงาน USA นะฮะ ไม่แน่ใจว่าสแกนไหม ตรงนี้นะครับ จะเป็นงาน USA จะระบุไว้เป็น Made in USA นะฮะ เลขรหัสโรงงานผลิตหรือเลขรหัสสถานที่ผลิต19จะต้องตรงกับเลขกระดุมเม็ดแรกตรงนี้นะครับ เลขกระดุมเม็ดแรกนี้ก็ เลขกระดุมเม็ดแรกตรงนี้นะฮะ 19M นะฮะเป็นเลขกระดุม2หลักนะฮะท่านใดสนใจนะครับ พูดคุยกันได้นะฮะกางเกงออกราคาไม่แพงนะฮะตัวนี้นะ เหมาะที่จะเก็บไว้ดูไว้สะสมนะครับ เป็นงานแซกดำนะครับ ทุกท่านนะเป็นงานแซกดำด้วยนะ เนี่ยนะครับ รับรองว่าราคาเก็บได้แน่นอนครับ ออกไม่แพงนะครับนะ พูดคุยกันหลังไมค์ได้ครับ ป้ายทุกอย่างอยู่ครบนะฮะตรงกางเกงตัวนี้ขอบคุณครับ